คณะกรรมาธิการนะครับและประชาชนผู้รักชาติรักบ้านรักเมืองนะครับ ผมขอสั้นๆนะครับไม่ยาวนะครับเป็นเรื่องของพรบภาษีเงินได้ของปิโตรเลียมนะครับ เขียนมายาวมากนะฮะแต่คง ขอนิดเดียว นะฮะต้องการให้เปลี่ยนนะฮะวิธีการจัด
ขอขอขออนุญาตนะครับท่านท่านยังไม่ได้แจ้งชื่อแล้วก็
ครับผม ขอทานโทษครับผม
ต้องต้องประทานโทษด้วยนะครับเวทีนี้เป็นเวทีพรบปิโตรเลียมถ้าเป็นพรบภาษีเงินได้ปิโตรเลียมจะจะเป็นอีกห้องหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
ฟังได้ครับหรือจะฝากประเด็นไว้ที่ทีมงานก็ได้นะครับ
เดี๋ยวฝากประเด็นครับผมนายพงษ์วิจิตรนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่มาเป็นแพ็กเกจนะขอขอเรื่องการคืนท่อนะฮะให้กับภาครัฐนะฮะที่
ครับ ครับ
ปิโตรเลียม ทำทุกวันเนี่ยนะฮะปตทเอาไปเป็นของเขานะฮะให้คืนมาเป็นภาครัฐให้ได้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งครับยกเลิกผลประโยชน์ประโยชน์ตอบแทนนะฮะพิเศษนะฮะ จากกลุ่มผู้บริหารนะฮะไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับแต่ที่จริงเขาคุยกันหมดแล้วนะครับ และเรื่องการจัดกองทุนนะฮะสวัสดิการสังคมจากปิโตรเลียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาฟรีระบบบำเหน็จบำนาญของประชาชนนะฮะควรจะได้รับมากกว่านี้นะครับ ที่จริงผมมีเยอะนะฮะก็คิดว่าคงไม่กินเวลาเพื่อนๆมากอยากให้คนที่ก็มีข้อเสนอที่มากกว่านี้นะครับ ส่วนในในเรื่องของไอ้ปิโตรเลียมเป็นพระราชบัญญัตินี่ก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมฝากเรื่องไว้ที่นี่ นะครับครับขอบพระคุณครับ